สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฝนตกนะคะ แต่ว่าพี่จอยจะต้องมาเก็บส้มโอแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเขา สุกเกินไปแล้ว มาดูกันเลยนะคะ ถุงเก็บไว้ห่อนะคะ นี่เลยค่ะ เก็บได้แล้ว ดูนะคะตรงก้น บ่ม ก้นค่ะ ถุงเก็บไว้ นี่เลยค่ะ เก็บได้แล้วนะคะ ดูผิวต่อมน้ำมัน เก็บลูกเดียวนะคะ อ่ะดูตรงแก้มนะคะ แก้มก็ออกชมพูแล้วค่ะ นี่ลูกเก็บได้แล้วค่ะลูกนี้ดูด้านนี้นะคะต่อมน้ำมัน แตกกระจุยกระจาย ไม่เท่าไหร่ ไว้อีกสักวันสองวันดีกว่านะคะ มันจะไม่เท่ากันนะคะ ถึงจะอยู่ช่อเดียวกันก็ใช่ว่าจะเก็บได้ พร้อมกันนะคะ เพราะว่าตอนที่เขาโตเขาก็โตไม่พร้อมกันค่ะ ไม่พอ พร้อมสุกมากนี่น่าจะสุกแดงชมพูเลยล่ะค่ะลูกนี้ นี่เลยค่ะ จะเอาไปวางขายหน้าบ้านนะคะพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะไปดูอีกมุมนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเดินตามกันไปเลยค่ะไป อ้อมหน่อยนะคะ ระหว่างอ้อมก็ ดูต้นไม้ดูถนนไปนะคะ เพราะว่าสวนติดถนนมากค่ะทุกคน นี่เลยค่ะฝั่งนี้เลย ลูกนี้ยังนะคะ นี่เลย เสิร์ฟอะไรกัน นอน จ้าพ่องแล้วเรา เก็บเลยค่ะ นี่ก็เก็บได้เลยค่ะเดี๋ยวกลิ้งไปทางนู้นนะคะ เก็บไว้ ลูกนี้ก็ได้ค่ะทุกคน จึ๊บจึ๊บ ถุงใบใหญ่ ถุงนะคะก็มาห่อนี้เลยค่ะ เดี๋ยว ห่อนั้นเลยค่ะสองลูกน้อน จะมืดนิดนึงนะคะแสง ห่อไว้ก่อนเลยค่ะค่อยมาแต่งอีก พอเขาโตกว่านี้ค่อยมาแยกถุงนะคะ ลูกนี้ยังก่อนนะคะ ให้กระสุกเต็มที่ค่ะทุกคน ไปดูต้นอื่นกันค่ะ ไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ น้องนิ่มน้องนิ่มไปไหนคะ มีแก้วมังกรสุกแล้วค่ะ น่าจะเป็นเนื้อสีแดงนะคะเพราะว่าลูกเล็ก นี่คือลูกที่เก็บตกนะคะเพราะก่อนหน้านี้เก็บไปเยอะแล้วค่ะต้นนี้รอบที่แล้วเก็บไปได้ประมาณ2 4 6 โลค่ะต้นนี้รอบที่แล้ว เก็บไปเมื่อสักประมาณเดือนที่แล้วนะคะ นี่อีกต้นหนึ่ง ก็ใกล้สุกแล้วค่ะ ผิวเริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะคะ นี่คือหลังฝนตกค่ะทุกคน มาเก็บส้มโอสองลูกนี้กันค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ สองลูกนี้เลยค่ะ ดูนะคะ แกะถุงก่อนค่ะทุกคน ขาดเลยค่ะ โอเค ขาดเลยขาดเลย ดูผิวนะคะ ลูกไม่ค่อยใหญ่ค่ะสองลูกนี้ ผิวไม่สวยนะคะ แต่เนื้อข้างในสวยค่ะ นี่นะคะ ไปดูลูกอื่นกันอีกค่ะ ลูกนี้เลยค่ะทุกคนขี้เหร่มากผิว สุกแล้ว เดี๋ยวดูลูกที่ต่ำนะคะ นี่เลยค่ะ เหยียบพื้นค่ะฝนตก บุ๋มแล้วค่ะก้นบุ๋ม ผิวก็แตกต่ำน้ำมันหมดแล้วเก็บได้เลยค่ะ ต้นนี้ก็น่าจะเก็บได้ประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วก็มีอีกค่ะ นะคะ มีอีกโน่นเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะเดี๋ยวไปดูนะคะฝั่งโน้น เห็นไหมคะว่า ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวจะเดินอ้อมไปดูฝั่งโน้นนะคะ เก็บได้ยัง ได้เลยค่ะ ข้างบนยังจ้าไม่ต้องเอาไป น่าจะเก็บได้ประมาณนี้นะคะ ที่เหลือค่อยทยอยเก็บอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะทยอยเก็บเรื่อยๆค่ะ เพราะไม่ได้ขายเยอะค่ะขายเรื่อยๆขายในหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้2 4 6 6ลูกนะคะ ในตะกร้าอีกค่ะ ส่วนต้นนี้ ยังเก็บได้ค่ะ ต้นนี้น่าอีกสักประมาณเป็นเดือนนะคะ เดือน2 เดือนนึงค่ะกว่าจะเก็บได้ ดอกสะเดาค่ะทุกคนดู สะเดาดอกเต็มเลยไม่ได้เก็บกินค่ะ เมื่อกี้6ใช่ไหมคะฝั่งโน้นต้นโน้น7 8 9 10 11 12 12ลูกค่ะทั้งหมด เห็นไหมคะว่าขนาดลูกไม่เท่ากันราคาที่ขายก็ไม่เท่ากันนะคะ แต่ยังไงก็ราคาไม่สูงค่ะขายแถวบ้าน ดูลูกนี้นะคะ แก้มก็ออกจะชมพูชมพู ถ้าเก็บได้นะคะ แต่ว่าไว้อีกวันสองวันวันนี้พี่จะไว้กินเองค่ะ ก็ไม่ต้องรีบนะคะ ไว้ที่ต้นก่อน นี่ก็น่าจะเก็บพร้อมกับอีกรุ่นหนึ่งอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ดูลูกนี้กันนะคะทุกคน ผิว โอ้ จริงๆก็เก็บได้แล้วค่ะลูกนี้ เดี๋ยวพี่จอยจะเก็บลูกนี้ด้วยเลยค่ะ เก็บเลย จะได้ไปวางขายพร้อมกัน ต้นนี้ก็เก็บได้เรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าลูกจะออก สลับกันไปค่ะ ออกสลับกันเรื่อยๆ อาทิตย์หนึ่งก็ออกเป็นช่อสองช่อประมาณนี้ค่ะ เหมือนกับว่าจะรู้นะคะว่าเราไม่ได้ขายส่งนะคะ ขายแบบเรื่อยๆในหมู่บ้านทยอยขายก็ไม่ต้องออกพร้อมกันทั้งหมดค่ะ แต่ถ้า รอบไหนที่เขาออกเยอะก็จะโพสต์ลงขายนะคะ เดี๋ยวเก็บลูกนี้ก่อนค่ะทุกคน เสียงรถเยอะนะคะ ช่วงนี้ตอนเย็นๆร้านค้าค่ะ ลูกนี้ไม่ได้ห่อนะคะ ไปดูต้นไม้หลังฝนตกกันค่ะทุกคน ถั่วพลูต้นนี้ก็ยังไม่ติดลูกเลยค่ะ มีแต่แตกกิ่งก้านนะคะ แต่ลูกยังไม่มา ผักบุ้งวันนี้ก็เก็บไปแล้ว ตัดไปแล้วค่ะ ตัดไปทำกับข้าวแล้ว พริกค่ะ พริกที่ปลูกใส่กระถางนะคะ พริกเยอะมากเลยค่ะที่สวน ทั้งที่ใส่กระถางแล้วก็ไม่ได้ใส่กระถางนะคะ ดูต้นหอมนะคะ โอ้ นี่พี่จอยปลูกมาก็ประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะคะ ยังแข็งแรงสมบูรณ์เลยค่ะ เก็บไปทำกับข้าวบ้าง แล้วนี่นะคะทุกคน ดูสับปะรดใครที่ไม่มีพื้นที่นะคะ ปลูกใส่ตะกร้าเลยค่ะ เผอิญว่ามีอ้อดิบมาติดด้วย ก็เลยปล่อยไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยตัด นี่นะคะ ก็สวยงามนะคะ ครึ้มไปหมดเลย มะเขือพวงเยอะแล้วค่ะ ตัดไปแล้วรอบนึง ก็มีลูกให้กินเรื่อยๆเลย กินก็ไม่หมด วันนี้ไว้แค่นี้ดีกว่านะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จอยจะไปเก็บส้มโอนะคะ แล้วก็เตรียมเอาไปตั้งหน้าร้านพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคน ดูวิวธรรมชาติที่สวนนิดนึงนะคะ หลังฝนตก ก็จะชุ่มชื่นประมาณนี้ค่ะทุกคน ฝรั่งจ้า